ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตำสมบอกฮงแจวหน่อไม้ไหลแมงวันห่วยแจวหน่อไม้ <laughs> ตะโดยเยอะๆนี่กะตำแล้วก็มาหาหมูกินคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องบ่าววิดบ่กินน้ำ
มองนี้มันเย็น
บ่าววิดบ่กินน้ำนี่แล้วก็ข้างล่างเป็นเห็ดผึ่งขมหน่อไม้หวกไปสับมาจากบ้านผือบ้านละเวียงบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำเพราะว่ามันน้อยตะกี้ของมันหลายผลบ่แห้งมาลุยค่ะพี่น้องบัดนี้ กินอ่าง มาอย่าบูบูบาบาบเด้อกล่องมื้อนี้มิวไปใส่ดอกทีมงานคนเฒ่ายายโอก็บ่อยากให้กินหลายเราขะล่ำสวัสดีค่ะมามาเฒ่าตอนกลางไขมันเด้อเด้อ
เออไผมันเดี๋ยวบ่นี่ดอกมันกินร่วมดอก
นี่สองคนถือก็ตะโดย นี่
อืม
นี่ปลาแดกมันใส่สดกลางมาสดเลยคือตาข้าวหลายแถวข่อยกินนี่สิกินข้าวแรงได้ติ
อืม
อืม
ออกกำลังกายเลย
อืมความหิวหิวหิวการหาเห็ดสัน
พี่น้องหวานช่วย
อืม
มาไหม
อืมเปลือก
ฮะ
อืมเอาเปลือกไว้ตากไฟตากมันจังซี่นะผู้เฒ่าบ่ครบตำบ่เผ็ดได้นี่ก็ย่านผู้เฒ่าเผ็ดหักอันนี้โอ้แซ่บเป็นหยังจังบ่อยากอ้ายขี้โพนสวด
นั่นน่ะ
ตั้งมึงก็เพิ่นก็อยากเพิ่นก็ตำแต่หน่อไม้เด้
มันท้องมันใหญ่แล้วมันเศร้าอยากไปเลยมันท้องแปรเหรอ
มาหาเพิ่นก็ถืนได้เด้กองอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาหัวไปอันนี้อยู่
ส่วนหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ยแจ่ว
อืม อืมก็เขียวดีบ่ดีเพิ่นแซ่บเพิ่นติเนาะ
อืมดีอยู่
อืม
พอยำได้อยู่ปีนี้
จีบปลาแดกกินทั้งตา
ยันยันยันแต่ปีหน้าเด้อปีนี้ยำได้อยู่
เนาะข้างหลังกระดาษทิชชู่งอหย่อยแล้วห่อนห่อนตะโดย
อือนี่ก็ขี้หอ
เนาะของนี่ยายเหมียวอยู่บ่บ่เห็นหนังโอ้ยปลาแดกอืม
อืม
นี่กินเป็นบ่ตะโดยปลาแดกตอน
เว้ย
ฮะ
อืม
บ่มีคนจีกให้บ่จีกให้เด้
นะเดี๋ยวว่า
ตัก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 ปลาแดกไปเห็นหยัง
เออกินแรงวะ
ตักไปกินแรงมาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนคุณป้าคุณแม่มากินแทนยายโอยายหมิวมาเด้อกินข้าวอืม อืม อืม
อีกถุงเลียสองมือเลยพี่น้อง
อืมไว้ก็เศษน้ำมีไว้ อืม โอ้ มีข่าวเด้อ โอ้เพิ่นมาซื้อลำมัน เพราะว่าแต่เพิ่นมาซื้อของเก่า
นี่ก็ว่าตัวเรื่องเนี่ยพี่น้อง
บ่ ตาเจ้าบ่ดีแฮง
ว่ากำลังว่ารถเขาไปซื้อปุ๋ยรถมาบ่คนนั้นบ่
ว่าจะเจ้าข่อยคือกัน บางเทื่อ เบาหวานมันขึ้น ตาลาย คันเบาหวานลดนี่บ่ได้
ลองว่าสิใส่แว่น
ก้างปลาแดกเอาไว้อันนี้เด้อ ไว้
ลองว่าสิใส่แว่นเบิ่งโทรศัพท์ แม่นตัวบ่เห็นหุ่ง แนมบ่เห็นคน
อืม หน่อไม้สุดยอดเลย บ่เห็นดอกบ่สิ้น
อืม ดีว่า บ่สิ้นก็แม่นบ่เห็นคน
อืม
แนมบ่เห็นเลย
จำสัวใช้เส้นข้าวปุ้นนำเครื่องกินข้าวของกินเบิดนี่พอดีเป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กหญิง
เป็นเด็กหญิงแท้
แซ่บอยู่
ตานังลงลูกเนาะ แนมหาไผกับมี คนเฒ่าคนแหน่เพิ่นก็สลบคาอู มีแต่พ่อใหญ่นี่แหละเออง่ายกว่าหมู่ บ่ได้กินดอกตากลางปลาแดก แม่กินเหรอ
พี่น้องเอ้ยแซ่บๆแซ่บจนปากบ่ออกคือเขาว่า
อืมแซ่บแห้ง ทางเบ็ดนี่ บ่วิดมานี่คือว่าถื่น ถื่นเอาถื่นเอาเลย อยู่ทางใดเพิ่นจัดใส่เลย ปลาหมึกสองตอนจังซี่
อืม
อืมน้ำหมึกแห้ง ว่าแล้วก็นี่เลยปั่นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเบิดติ๊กหนึ่ง
อืม
ปลาหมึกยังบ่ทันเบิด
เนาะ
อืม ว่าสิบ่เอาไว้ดมแล้วได้น้ำเล็บนี่
อืม
ได้ดมอีกคือเก่า สอนซับบ่อันนี้ดิ มันบ่ปากเลย
อืม น้องเสือยังตอบออกว่า สมเจ้านี่ก็บ่มีกันนะ มีอยู่คน
ของแผกินซุ่ง กินถุงโอ้ย
เขาว่าคนกินสมแถวนี้ก็บ่มีกันนะมีแต่คนเฒ่าเขาว่า
จี นะ
พี่น้องเอ้ย
อีหลีคนเฒ่ากินสมนี่
บ่ได้ใกล้กันเด้
บ่มีบ่มีผู้ใดกินดีสันตะโดยสมาชิกมาเพิ่มล่ะยายเหลาถาจนว่า
มามา
เอางัวไปลามโอ้เอางัวไปกินหญ้าแล้วก็ย่างมาเรื่อยๆถ้าโดยเน็กไว้แน่นี่มันสิปิ้วอือ อุ้ยหนอ เพิ่นเพิ่นอิ่มล่ะเพิ่นหันปินไปอันนี้ล่ะ
กินก็หมดปลาแดกกับตัวหนึ่ง
อู้ อืม อืมเยอะอันดำๆนี่เฮ็ดเพิ่งขมเด้อค่ะ ตั้งแต่อยู่บ้านน้ำค่ำรุ่นน้อยๆ โอ้ยมันหอมตกซอยกันบี้
อืม
บ้านนอกจังซี่แหละ คือว่าเพิ่นบ่ค่อยยึดติดกับช้อนกลางแหมแต่ว่าตาโดยนี่เพิ่น เพิ่นเคยเข้าคลิปดูออกคลิปดูเพิ่นฮู้ ก็บางบางท่านบางคนเนาะก็บางครัวเรือนเพิ่นก็กินในสมาชิกครอบครัวจังซี่เพิ่นก็บ่ฮู้จักใช้ช้อนกลางจังซี่
นี่บ่ใส่เด้อพี่น้อง
ค่ะ แม่นคันสาวเจ้ยกินในครอบครัวสาวเจ้ยก็สิบ่ใช้ช้อนกลางมากินกับตาโดยจังซี่ก็ย้านติดเชื้อผีบ้า <laughs> ก็เลยแต่ว่าระวังโควิดเด้อสาวเจ้ยก็พากันใส่ช้อนกลางแหน่บ้านนอกจังซี่แหละ ก็บ่บ่ค่อยได้ใส่ช้อนกลาง
อีว่ากรุงเทพเป็นโควิดดูดูอีหลีว่ะ
บ่มีคนไปโควิดหรอกพี่น้องเว้ยแถวบ้านเฮา
อืม
อีหลานั่นติดโควิดสามเทื่อล่ะ
เขาเจอมันก็ไปตากแดด
นะปานนั้นที่
ขนาดฉีดสองเข็ม
อืมฉีดวัคซีนแฮ่งแต่ติดจักจั่งใดก็ไข้หวัดนั่นแหละ
เออ
เอิ้นพ่อโกโก้ก็ว่าโควิด
แล้วเขาเอิ้นโกโก้ซื้อไข้หวัดนั่นแหละเป็นขี้มูกออกมากอะ
อืม
ก็ตัวเขามันขึ้นหลายขีดเขาเป็นโควิด
อืม
มันไข้หวัดนั่นแหละ
อาอุ่นนั่นเด้อุ่นก็เป็นดู
อืม
หากเบียร์พี่นุ้ยบ่ได้เพราะเสือโควิด ปานนั้นฉีดยาฉีดเอาฉีดเอา
เออเป็นขี้มูกมาแน่กะ เอาโควิดมาตรวจก็ว่าใกล้แล้ว ก็ตูใส่เลย
ว่ารูไข่แอดแอดอยู่นะมันโควิดมาอีกแล้ว
อืม คนจังหเขาก็เอิ้นว่าโควิดมัน
อืม
คนเคยเป็นเนาะ
อืม คันจังนี้เขาก็เอิ้นบ้านเฮาก็เอิ้นว่าไข้หวัดนั่นแหละไข้หัวลมหัวแล้งจังซี้
อืม กินยาพาราเศร้า ก็ยังไม่ได้สู้ต่อไข้หวัดใหญ่ ร่วมกระดูกจักเท่าใดมื้อกินข้าวก็บ่แซ่บ
เอ้ย เนาะปากก็
อีหลีเด้สมัยแต่บ่ทันว่ามีโควิดนั่น
ขมปาก อืม
ไข้หวัดใหญ่อีพ่อ
ยังสิสู้ไข้หวัดใหญ่อยู่เป็น้ตาตายคือหยัง
โอ ยนอน ล้อมกระดูกลุกก็ตัวสิได้เว้ยเจ็บกระดูกหมด
วิดเด้ วิดเด้กินข้าวบ่แซ่บ
อืมนัก
ขอผ้า
บ่คัน มันบ่ทันมี
ฝรั่ง ฝรั่งขอกระผ้าพื้นไปหอกก็ไปจังหวะ
มันบ่ทันมีชื่อโควิด
ไปจนว่า ไปจนว่าเศร้า
ขนาดเอาควาย
เจ็บกระดูกกระเดี่ยวกินข้าวก็บ่ได้
เอาควายไปเลี้ยงไปปล่อยควายอีพ่อเอ้ย แดดปานใดก็หนาว เอออีหลีว่ะ
กินน้ำร้อนปานใดก็เย็น
บ่ไปเอาควายยามกลางวันจั่งซี้นะปล่อยควายนั่น
อืม
แดดก็นอนพิงแดดอยู่มันไข้ ว่าไข้หวัดนั่นน่ะไข้หวัดใหญ่เจ็บกระดูกก็เจ็บอีพ่อ มันรองกระดูกเด้ไข้แนว ตั้งแต่กี้มันบ่ทันมีชื่อแนวนี้
โอ้ อืม
คันมีชื่อแนวนี้เขาก็สิว่าเป็นแนวนี้แหละ
งาบักม่วงก็ว่ามาในอุ้ย
ไหน
พูน
มีหยัง
งาบักม่วงเดี๋ยวมาตีมึงวัน
โอ้งาบักม่วงอะนะ
มันตีมันโลด
แป๊บนึง แป๊บนึงแล้วค่ะพี่น้องคือเขาแล้วกระโดดกระเยเหรอ บอกกันใหม่หืออื่นสวัสดีค่ะ กินเลยแซ่บๆยาย